อ่านะครับก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมซัมเมอร์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับจริงๆก็รีวิวย้อนหลังแหละครับ ก็นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับคนดูก็จะเป็นนะครับรวมปืนประจำเดือนนะครับคนดูเดี๋ยวผมเข้าไปดูดีกว่า มีอะไรบ้าง
แต่ก่อนอื่นใดนะครับ ฝากคนดูนะครับ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะครับ ถ้าถึงก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากเลยครับคุณดูนะ
โห ในส่วนของปืนตัวนี้นะก็จะเป็นปืนเสือจักรกลนะครับ ผมว่าก็แพงเอาเรื่องอยู่นะ ก็จะมีปืนเก่าๆด้วยนะครับคนดูพวกทอมสันนะครับนี่เป็นตัว เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับคนดู ก็อันนี้มันจะใช้โทเค็นเดิมได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองกันแล้วกัน มันจะได้เท่าไหร่ อืม เพชรผมมีอยู่หมื่นเจ็ดนะคนดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โห คนดูอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะเออเดี๋ยวผมอะได้ยินเสียงเว้ย มาแล้วสุ่มกันต่อเท่าไหร่ คนดูว่าจะออกเท่าไหร่อ่ะ มันใช้น่ะสามร้อยสามเก้า ปึ๊บสุ่มรัวๆไม่พอ ขายร้อยนึง ปึ๊บ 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 นิดนึง โอ้ขาเดียวเองมา ปึ๊บโอเคมาเดี๋ยวเราแรกเลย ถือเฟียวๆโชว์ไปปึ้งจัดมา ใส่เลย ปืนใหม่ เท่ๆนะครับ แล้วก็นะครับคุณดู ผมก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมนี่เลยนะครับคุณดู ก็จะเป็นชุดนะครับนี่ตัวนี้เออผมไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกัน มา เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับ ว่าเราจะหมดเท่าไหร่เมื่อกี้ผมหมดไปราวๆประมาณสัก สองพัน เพชรเออประมาณนั้น เดี๋ยวชุดนี้เราจะหมดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราดูกันปึ๊บ สึกใช้โทเค็นเดียวกันนะครับอืม ถ้าเราสุ่มเกินเราก็สามารถเอามาใช้ต่อได้อีกนะครับ อุ้ย ได้ท่าครับคุณดู เอาเรื่องเหลือแต่ชุดว่ะ ชุดใช้สองร้อยเหรอ ปึ้งปึ้งเลยปึ้งปึ้งเลย ปึ้งปึ้งเลย ปึ้งปึ้งเลย มาว่ะ ชุดมันมาว่ะ แรกเลย สวมใส่เลย ขอไอ้บอลด้วยดิ ไอ้บอลใช้อะไรอ่ะห้าสิบหรอ อืม สุ่มรัวๆอย่าไปหยอง โอ๊ยอ่ะอ่ะอืมเรียบร้อยโทเค็นไม่เป็นไรโทเค็นเอาไว้ใช้กับกิจกรรมต่อไปได้ แล้วก็ชุดทุงทุงทุง อันนี้เรามีแล้วนี่ อันนี้สำหรับคนที่เขาไม่มีหรือเปล่าวะ แต่ผมมีแล้วนะ ก็คือมันแจกฟรีนะครับ แล้วก็จะเป็น Lucky Royale นะครับจะเป็นชุด เมลเกลเหรอ อันนี้ผมก็มีแล้วนะหัวขาวแหละ เอาพูดง่ายๆหัวขาวอ่ะ อืม จบ มีแล้วนะครับ แล้วก็นะครับ ในส่วนของหมัด หมัดนี้ผมยังไม่มีสักหน่อยละกัน มา ปึ้งครับ เวทแรก มาหน่อยครับ ปึ๊บ มา ยังไง ปึ๊บ หมุน ออกไหม ออกครับ มา เอาหมุนหมุนหมุนสักรอบแล้วกัน ปึ๊บ สิบ ปึ้ง ปึ้ง ขาดอันเดียววะ ปึ้ง สามรับจะออกปะ ปึ้ง ปึ้ง โคตรเกลือ โอ้โหโคตรเท่เฮ้ยชุดนี้หมดยังอ่ะ ชุดนี้หมดจะหมดไปละ สุ่มไม่ทัน <laughs> ชีวิต มา เหลือเก้าพันไปละ ออกเหอะ ขอร้องเหอะ เอาหน่อย มาวะ หมดเท่าไหร่ไม่รู้ อืม รู้อย่างเดียวว่ากูได้ละ แค่นั้น <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นหมัดใหม่นะครับ เป็นหมัด Tiger King นะครับ อันนี้ผมยังไม่ใส่นะ เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูละกัน แล้วก็มีอะไรอีกไหม ดูแป๊บ โห ท่า ท่ามันต้องมี อืม ท่ามันต้องมี มา สุ่มกันรัวๆ ปึ้ง ปึ้ง ไม่เป็นไร กิจกรรมหน้ามันแลกต่อได้ ปึ๊บ เก็บมา อะไรเนี่ย ท่าอ้วกเอามา ท่านี้ด้วย โอเค ท่าครบนะครับ ส่วนท่าอื่นนี้ผมมีหมดแล้วนะครับ คุณดู โอเค ปึ๊บ โห ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ชุดน้อง ถามว่าเท่ไหมก็เก็บสะสมครับผม อืม ก็ ปึ๊บ ใส่หมวกเอฟเราเหมือนเดิม แล้วก็ปืนเมื่อกี้ที่เราไปสุ่มมา ผมดูแป๊บ ปืน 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 ทอมสัน ทอมสันอยู่ไหนวะ ทอมสัน ผม ผมบูดปะเนี่ย นี่นะ หาแป๊บ นี่เลย ทอมสัน พอดีผมจะใช้ตัวอัพเจ็ดอยู่นะครับ แต่นี่เลยถือแบบตึงๆเลยโชว์ไป คนโลกเราจะได้รู้ อุ้ย แล้วก็ จะมี กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งอยู่ไหนวะ ตลาดนัดนะครับคุณดู อันนี้ลืมเลย อื้อหือ ลืมไปได้ไง โหชุดนี้แบบสมัยก่อนนี่ว่ะ เอ่อมีอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวเอานี่ก่อนแล้วกันสองชุด หกร้อยหงอ เอานี้ด้วย อ่ะหกร้อยแปดสิบซื้อดิครับรออะไร ปุ๊บโค้ดส่วนลงส่วนลดอะไรเนี่ย ไม่รู้ใช้ไม่เป็น ซื้อแล้ว ก๊อปปี้ไปก่อน อืม มีอะไรอีกไหมเนาะ อันนี้อะไรเนี่ย จริงๆชุดเนี่ยผมมีอยู่แล้วอ่ะ ขอขอรีได้ปะ ปึ้ง อุ้ยมาว่ะอะไรเนี่ย อะไรไม่รู้เออเก็บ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 โอ้ได้แค่นี้ว่ะ เอาเคนชุดนี้ไว้ก่อนละกันเอานี้ก่อน ปึ้งร้อยยี่สิบโอ้ยใส่โค้ดส่วนลดดิ อ่ะ ไม่ได้แหละ ไอชุดม้าเนี่ยผมก็มีแล้วนี่ อืม ชุดม้ามีแล้วขออนุญาตรีนะครับ ปึ๊บ โอ้ยอะไรอ่ะ ชุดนี้ผมมีอย่างวะ อันนี้เหมือนกับมีแล้วอันนี้หมวกใหม่เหรอ ไม่แน่ใจมันมีอะไรบ้างวะ ข้างในเนี่ยผมอยากรู้ว่ามันมี แบบเราดูยังไงไอเทม เอามันล็อกไอเทมได้แล้วลองรีรอบดิ ปึ้ม ผมว่ามันน่าจะมี ประมาณนี้นะมั้งเออ ปึ้งดีดีดีมีอะไรดีๆไหม ไม่ค่อยเห็นมีอะไรดีอ่ะดีเราดิ ปึ้ง อืม น่ามีในพวกเนี่ย เดี๋ยวลองเลยซื้อซื้อใส่โค้ดส่วนลด ใส่ได้ป่ะโค้ดส่วนลดอะ ใส่ไม่ได้เหรอ อืมไม่รู้ใช้ไงซื้อเลย ปึ้ง ไอวอล อืมไอวอลไป กระเป๋านี่มันก็มีแล้วนะ อืม มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อนี่คือที่เราส่งไปเหรอ อืมไม่ ไอวอลไม่มีสะสมนะแล้วกัน อันนี้อันนี้อ่ะ ลองซื้อ ใส่ไม่ได้ <laughs> ชีวิตอ่ะ ไปกันต่ออันนี้เราซื้อ อ่ะลองซื้อมาดิพวกเนี้ย อืมซื้อมา ปื๊ด ซื้อมาเนี่ยพวกเสื้อพวกเสื้อ ลายอะไรไม่รู้อืมซื้อ ปึ้ง มาวะ ไอวอลอะไรเนี่ยมีแล้ว ซื้อปืนมาต่อดิอ่ะหัว กางเกงฮะ ไม่รู้มีแล้วยัง ซื้อไป ปึ้ง ซื้อซื้อ อ่ะซื้ออันนี้ซื้อ อ่ะปืนปืนสะสม สะสมสะสม ไปปึ้งอืม อะไรเนี่ยหมดแล้วมั้งเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย ไม่พอ ปึ้งอีกรอบนึงไป เท่าไหร่เนี่ย ผมว่ามันมีแค่นี้แหละหมดละ แล้วก็นะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับ ตัว Free Fire นะครับ มันไม่จบนะครับแปดปี Free Fire นะครับ กิจกรรมนะครับก็จะมีในตามนี้นะครับคุณดูกิจกรรมแปดปีนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบมิถุนายนนะครับถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวกิจกรรมนะครับก็สำหรับสายฟรีก็สามารถเข้ามารับกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้นะครับตัวรางวัลเนี่ยนะครับทำภารกิจรับไอวอลนะครับ อ่า พินครบแปดรอบอ่ะก็จะเป็นภารกิจตัวนี้เออเอาละหมุนหมุนหมุนแล้วกัน อืม น่าจะแบบ เหมือนกิจกรรมปกตินะครับคุณดู ก็เล่นเพื่อรับของเหมือนเดิมนะครับ ภารกิจของเรานี่เลยนะครับก็ให้เราไปเล่นนะครับตามโหมดนะครับ แล้วก็มันจะมีแต้มคะแนนให้เรานะครับมันก็จะมาเอามาไว้สุ่มนะ สุ่มเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นไปสูงสุดอืมนั่นแหละ ประมาณนั้นเลย แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเล่นยังไง แบบนี้เหรอ ก่อนตกแต่ง <laughs> ใช่นะครับก็จะได้รับในส่วนของกิจกรรมนี่นะครับตัว Infinity นะครับแล้วก็จะเป็นตัว iWall นะครับตัว Kelly นะครับโบย่าแปดปีนะครับ แล้วก็จะมีการเนี่ยครับกำจัดศัตรูนะรับนะครับตัวนี้ อันนี้น่าจะเอาไปใช้เป็นส่วนลดได้เออไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรับแรกนะครับ ไม้เบสบอลนะครับแบบใหม่ <laughs> เป็นไม้รถไฟนะ นี่นะครับนี่เลยนะครับเราก็เล่นกับเพื่อนสิบครั้งนะครับเราก็ได้ตัวนี้จะเป็นกล่องศพนะครับ แล้วก็ จำกัดศัตรูนะครับนี่นะครับ ผมยิงไปแค่เจ็ดตัวเองเหรอ แล้วก็มาแลก ในส่วนของไม้เบสบอลนะครับมีเทๆไปเลย แล้วก็ชวนเพื่อนนะครับ นี้ชวนเพื่อนรับอูซี่เหรอ แล้วก็จะมีกิจกรรมตัวนี้นะครับแต่ก็จะเร็วๆนี้นะครับมาดูจริงๆมันก็เล่นได้แหละ อืม นี่เห็นปะ จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับแพทนี้นะครับแพทใหม่นะครับ ก็ จะมีให้เล่นนะครับในโหมดฉลองนะ Free Fire นะมันไม่จบนะครับเอาชีวิตรอดนะครับ ตัวนี้ลูก เราก็คลิกเข้าไปเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอัปเดตใหม่นะครับแปดปี Free Fire นะครับ Infinity นะครับ ก็ในส่วนตัวนี้ก็เข้ามารับไอวอลกันได้นะครับคุณดูนะนี่นะเข้าร่วมทีมนะครับ อันนี้น่าจะต้องเล่นนะครับเพื่อ รับไอวอลหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของปืนใหม่นะครับก็จะเป็นตัวที่ผมถืออยู่เป็นปืนอ่าไทเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนี่แป๊บหนึ่ง อ่าของที่เรา ได้มาเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวดูท่านี้ก่อนนะครับก็เป็นท่าแปะมือนะครับ ไว้ใช้กับเพื่อนได้นะครับ ท่านี้มานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นท่าใหม่นะครับตัวนี้ เท่ๆกันไปเลยนะครับ ผมว่าไงดีวะ อันนี้ก็ ก็จะเป็นท่าอ้วกนะครับตอนนี้แต่ก็ ออกมาเป็นเลย ก็เท่ ในส่วนคอลเลกชันนะก็จะมีกระเป๋าให้นะเดี๋ยวผมดู กระเป๋าน้องก็จะแบบนี้ <laughs> แต่นี้ใส่กระเป๋าตัว นี่อยู่ผมไม่รู้ว่าทำไมมันกลับไปใส่อันเดิมงงกัน จำไม่ได้ได้ใส่อะไรไว้ เย่ผมเจอแล้ว <laughs> แต่เดี๋ยว กูซื้อเทมไปเทมแม่งเด้งเข้ากล่องจดหมาย ตลาดนัด Free Fire มาคนดู ผมรับของเข้าตัวผมก่อน นี่ก็จะเป็นของที่ผมซื้อในตลาดนัดนะครับคนดู โอเคก็จะมานี่ไอเราก็ตกใจว่าทำไมของมันไม่เข้าตัว ชีวิต นี่เลยคนดูก็จะแบบนี้เลย ก็จะมีของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับในส่วนของหัว โว้ยหมวกใหม่เหรอเนี่ย เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็จะเป็นอันนี้มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมว่าเนี่ยเท่ดิ ไว้ใส่ได้ ในส่วนของชุดนะครับ ฟุย ชุดลายไฟว่ะ เท่จัดเลย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน <laughs> กางเกงนะครับ ก็ทรงเดฟนิดนึง รองเท้านะครับ อุ้ยเท่ แต่มันบูดบูดไปนิดนึงอะเออมันดูบูดไปนิดนึง นะครับ ในส่วนของตรงอื่นนะครับก็จะมีตรงนี้ อ๋อเป็นเป็นส่วนลดเหรออ๋อเป็นโทเค็นเหรอ อืมโอเค ก็ตอนนี้ของก็เข้าตัวเป็นที่เรียบร้อยละ ก็สำหรับคนไหนที่ดูคลิปพี่ไปก็ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับคนดูก็ see you again นะผมวันนี้ก็น่าจะดึกแล้วบ๊ายบายครับผม see you again.